The Holocene has ended. What we do now and in the next few years will profoundly affect the next few thousand years. The only conditions modern humans have ever known so far are changing, and changing fast.
Nothing stays the same on this planet. Everything changes. The Earth is, is going into one of these jumps, and you don't know what is gonna be on the other side of those jumps. The Earth is always jumping. Things move on this planet. Things are not still. Everything is turning.
และทั้งหมดนั้นนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ใช่ไหมครับนักเรียนหลายคนนะครับอาจจะเคยติดตามข่าวเนาะหรือบางคนอาจจะเคยประสบพบเจอเองเนาะและนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้วันนี้ครับเราจะมาดูกันเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกครับพอพูดถึงโครงสร้างของโลกนะครับอาจารย์อยากถามนักเรียนครับเรารู้ได้อย่างไรครับนักเรียนว่าภายใต้โลกของเราเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับเราใช้อะไรในการศึกษาบ้าง เออบางทีนะครับถ้าทางกระบวนการเคมีเนาะเขาก็ใช้เอออุกกาบาตใช่ไหมครับหรือใช้ลาวาที่พุ่งขึ้นมาเนาะหรืออย่างหนึ่งนะครับเขาก็ใช้คลื่นไหวสะเทือนนะครับในการที่จะศึกษาองค์ประกอบต่างๆภายใต้โลกของเรานะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะไปทำความรู้จักกับโลกของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ โลกของเรานะครับ มีลักษณะเป็นทรงกลมรีนะครับโลกของเราเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะจักรวาลใช่ไหมครับและโลกของเรานะครับมีการหมุนรอบตัวเองเนาะทำให้เกิดกลางวันกลางคืน และโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับทำให้เกิด ฤดูกาลต่อจากนี้นะครับโลกของเรามีลักษณะเป็นกลมรีอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับมีห่อหุ้มด้วยบรรยากาศนะครับทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้นะครับดำรงชีวิตอยู่ได้เนาะแล้วก็มีความชื้นมีก๊าซต่างๆนะครับ และนี่ก็คือโลกของเราเนาะต่อจากนี้นะครับโลกของเรานะครับจะประกอบไปด้วยนะครับทั้งหมด สี่ระบบด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งนะครับธรณีภาคสองบรรยากาศภาคนะครับและสามอุทกภาคและสุดท้ายเนาะจะเป็นเรื่องของชีวภาคครับธรณีนะครับเราก็จะเรียนในหน่วยนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยานะครับเปลือกโลกนะครับชั้นของผิวโลกนะครับแล้วก็ข้างในภายในโลกด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศเนาะอุทกภาคและสุดท้ายก็จะเป็นชีวภาคครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับธรณีวิทยานะครับในหน่วยนี้นะครับเราก็จะไปดูเกี่ยวกับโลกของเรานะครับอย่างที่ภาพที่นักเรียนเห็นเนาะก็จะเป็นโครงสร้างต่างๆภายในโลกนี้ใช่ไหมครับก็จะมีแก่นโลกนะครับส่วนที่ลึกที่สุดเนาะของโลกนะครับต่อมาด้วยเนื้อโลกนะครับแล้วก็เปลือกโลกเนาะเดี๋ยวเราจะไปรู้กันว่าในแต่ละชั้นนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับแล้วทำให้เกิดอะไรบ้างกับโลกใบนี้นะครับไปดูกันอันแรกเลยนะครับโครงสร้างภายในโลกนะครับแบ่งออกตามทางเคมีเนาะได้ทั้งหมดสามชั้นด้วยกันนะครับชั้นที่หนึ่งครับเปลือกโลกภาษาอังกฤษใช้คำว่า crust นะครับต่อไปเนื้อโลกเนาะ mantle นะครับแล้วก็สุดท้ายครับชั้นแก่นโลกนะครับ ใช้คำว่า core นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูทีละชั้นนะครับไล่จากลึกสุดดีกว่าเนาะลงมาจุดที่เรารู้จักได้ง่ายที่สุดแล้วก็มีข้อมูลเยอะที่สุดนะครับจุดที่ลึกที่สุดนะครับก็คือชั้นแก่นโลกนะครับชั้นแก่นโลกครับอ่ะก็คือชั้นสีเหลืองนะครับจากภาพเลยเนาะชั้นแก่นโลกนะครับหรือ core นะครับเป็นมวลสารนะครับที่มีความร้อนสูงมากนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ลึกที่สุดนะครับในโลกเนาะก็คือแบ่งออกเป็นสองชั้นด้วยกันนะครับก็คือ inner core นะครับหรือแก่นโลกชั้นในนะครับและ outer core นะครับก็คือแก่นโลกชั้นนอกนะครับต่อจากแก่นโลกครับเราไปกันต่อเลยเนาะชั้น mantle นะครับหรือชั้นเนื้อโลกนะครับชั้นเนื้อโลกก็คือชั้นสีส้มนะครับจากภาพที่เราเห็นนะครับชั้นเนื้อโลกเป็นชั้นที่มีความหนานะครับประมาณ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรนะครับประกอบไปด้วยนะครับชั้นเนื้อโลกชั้นบนนะครับกับเนื้อโลกชั้นล่างนะครับและชั้นเนื้อโลกนี้นะครับก็คือเป็นชั้นที่เป็นหินหลอมเหลวนะครับมีการเคลื่อนตัวนะครับเป็นลักษณะมวลวงกลมนะครับหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็คือเป็นชั้นเนื้อโลกต่อไปนะครับชั้นที่เรามีความ ใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีความคุ้นเคยเนาะมีข้อมูลอย่างมากนะครับเพราะมีการศึกษาได้ง่ายเนาะก็คือเป็นชั้นเปลือกโลกนะครับอ่ะไปดูชั้นเนื้อโลกกันก่อนเนาะอาจารย์ก็จะทำให้เรียนเห็นนะครับว่าอ่ะสีส้มอ่อนๆด้านบนคือชั้นเนื้อโลกด้านบนเนาะแล้วก็สีเข้มคือชั้นเนื้อโลกด้านล่างนะครับ อ่ะต่อไปครับก็คือชั้นเปลือกโลกครับชั้นเปลือกโลกเนาะภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า crust นะครับ crust นี้เนาะก็คืออ่านักเรียนก็จะเห็นด้านบนใช่ไหมครับในชั้น crust นี้นะครับหรือชั้นเปลือกโลกนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับภาคส่วนภาคพื้นทวีปเนาะก็คือจะประกอบไปด้วยภาคพื้นทวีปครับนักเรียนก็คือแผ่นดินใช่ไหมทวีปต่างๆแผ่นดินใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะประกอบไปด้วยภาคพื้นมหาสมุทรนะครับก็คือบริเวณที่มีมหาสมุทรอยู่นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาคพื้นทวีปนะครับภาคพื้นทวีปนะครับจะประกอบไปด้วยธาตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซิลิคอนนะครับอลูมิเนียมเนาะเราเลยเรียกชั้นหินบริเวณนี้ว่าชั้นหินไซอันนะครับไซอันนะครับก็คือ S I A L เนาะไซอันนะครับจะได้แก่หินแกรนิตนะครับแล้วก็หินตะกอนนะครับทำไมถึงเรียกว่าไซอันนะครับไซก็คือซิลิคอนนะครับนักเรียนมาจากซิลิคอนเนาะแล้วก็อลูมิเนียมครับต่อไปชั้น มหาสมุทรนะครับเปลือกโลกใต้มหาสมุทรก็คืออยู่ใต้มหาสมุทรนั่นเองนะครับนักเรียนจะประกอบไปด้วยซิลิคอนเหมือนกันครับกับแมกนีเซียมนะครับเราก็เลยเรียกชั้นหินบริเวณนี้ว่าหินไซมานะครับหรือ S I M A เนาะ S I ก็คือซิลิคอนเหมือนกันครับ M A ก็คือแมกนีเซียมนะครับ อ่ะนี่ก็คือจะได้แก่หินบะซอลต์นะครับหินบะซอลต์เนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงหินด้วยนะครับในท้ายคลิปนี้เนาะอ่ะเรามาสรุปกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นภาพที่อาจารย์วาดขึ้นเนาะทั้งหมดเป็นการสรุปโครงสร้างนะครับของโลกเนาะก็คือจะเป็นแก่นโลกชั้นในนะครับแก่นโลกชั้นในนี้เนาะก็จะมีลักษณะเป็นของแข็งครับของแข็งครับไม่ใช่ของแข็งนะครับของแข็งนะครับมีความร้อนครับมีความอัดแน่นเนาะของภายใต้โลกนะครับมีลักษณะ ของโลหะนะครับแล้วก็เป็นเหล็กนิกเกิลครับขึ้นมานะครับเป็นแก่นโลกชั้นนอกมีลักษณะเป็นของเหลวมีชั้นนี้นะครับจะเป็นการควบคุมครับของสนามแม่เหล็กโลกครับต่อมาอีกหนึ่งชั้นนะครับเป็นชั้นเนื้อโลกเนาะชั้นเนื้อโลกก็คือจะมีเนื้อโลกชั้นล่างเนื้อโลกชั้นบนตอนบนเนื้อโลกชั้นบน ตอนล่างนะครับอ่าเนื้อโลกเนื้อโลกทั้งหมดเนาะมีลักษณะเป็นหินหลอมเหลวนะครับนักเรียนหนืดนะครับมีการเคลื่อนตัวนะครับเป็น วงอยู่ตลอดเวลานะครับนักเรียนครับแล้วก็สุดท้ายครับครัสนะครับหรือชั้นเปลือกโลกส่วนมหาสมุทรกับเปลือกโลกส่วนทวีปเนาะแล้วนักเรียนจะมีคำหนึ่งครับฐานธรณีภาคนะครับก็คือจะอยู่ภายใต้ชั้นเปลือกโลกลงมานะครับถึงเนื้อโลกชั้นบนเนาะก็คือบริเวณนี้เลยจากภาพนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเป็นโครงสร้างของโลกนะครับพอพูดถึงโครงสร้างของโลกครับก็จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือเป็นบริเวณที่ทำให้เกิด หินต่างๆนะครับ เราเรียกว่าส่วนประกอบของเปลือกโลกเนาะก็จะมีธาตุต่างๆนะครับออกซิเจนใช่ไหมครับซิลิคอนนะครับแล้วอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ธาตุต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายต่อจากธาตุนะครับก็จะมีแร่นะครับนักเรียนก็จะเห็นเคยได้ยินแร่นะครับแร่ก็คือจะมีแร่ปฐมภูมิแร่ทุติยภูมิแร่ปฐมภูมิก็คือแร่ที่เกิดจากการเย็นตัวของสาร หลอมเหลวนะครับภายในโลกเนาะก็คือพบในหินอัคนีนะครับ ต่อจากแร่ปฐมภูมินะครับก็จะมีแร่ทุติยภูมิอีกนะครับก็คือเป็นแร่ที่เกิดจากการผุพังตัวนะครับหรือการแปรสภาพของแร่ปฐมภูมินั่นเองอะเนาะอ่าเช่นแร่ดินเหนียวใช่ไหมครับ อ่ะจากแร่ที่เราเห็นเนาะจากภาพนะครับนักเรียนก็จะเห็นแร่ควอตซ์เนาะแร่ไมก้าครับเออแล้วก็จะเป็นแร่แคนไซต์ใช่ไหมครับเยอะแยะมากมายนี่คือเป็นลักษณะของแร่นั่นเองเนาะต่อจากแร่นะครับนักเรียนก็จะ พบหินนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณเปลือกโลกเนาะหินนะครับนักธรณีวิทยาครับแบ่งหินนะครับออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับนักเรียนรู้จักหินอะไรบ้างครับบนโลกใบนี้เออนักเรียนอาจจะเคยเห็นอาจารย์หินกรวดไหมเออหรือจะแบบหินที่แบบสวยๆเนาะบางคนอาจจะแบบสะสมหินใช่ไหมครับนักเรียนอ่ะไปดูหินชนิดแรกนะครับ หินอัคนีนะครับ หินอัคนีหินประเภทที่สองครับหินตะกอนนะครับแล้วก็หินประเภทที่สามครับหินแปรนะครับหินแบ่งออกเป็นสามประเภทเนาะตามนักธรณีวิทยานะครับแบ่งหินออกเป็นสามประเภทตามลักษณะการเกิดนะครับก็คือเป็นหินอัคนีนะครับเออนักเรียนก็น่าจะเดาได้เนาะเกิดจากอะไรใช่ไหมหินอัคนีนะครับหินตะกอนครับแล้วก็หินแปรครับไปดูกันก่อนเลยอันที่หนึ่งครับหินอัคนีจากภาพนักเรียนก็จะเห็นแมกมาใช่ไหมครับที่อยู่ภายใต้โลกนะครับแล้วก็เห็นภาพของหินอัคนีเออภายใต้ภูเขานะครับลูกนั้นเนาะแล้วก็มีหินอัคนีแทรกซ้อนอยู่นะครับภายใต้พื้นดินนะครับอ่ะไปดูอันแรกครับ หินอัคนีนะครับเกิดจากการแข็งตัวครับของหินหนืดจากชั้นแมนเทิลที่โผล่ขึ้นมานะครับอ่าบริเวณไหนนักเรียนหินอัคนีอ่านี่เลยนะครับเมาส์ชี้อยู่ตรงนี้เนาะนี่คือหินอัคนีนะครับหินอัคนีนะครับแบ่งออกมาตามแหล่งการเกิดนะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันอันที่หนึ่งครับหินอัคนีแทรกซ้อนครับเออบริเวณนี้นะครับนี่นะครับหินอัคนีแทรกซ้อนบริเวณ ภายใต้ชั้นเนื้อโลกอันนี้เนาะแล้วอีกอันนึงครับเป็นหินอัคนีพุนะครับหินอัคนีพุจะอยู่บริเวณนี้นะครับหินอัคนีพุอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะครับหินอัคนีแทรกซ้อนกับหินอัคนีพุมันต่างกันอย่างไรนะครับ โอเค อ่ะไปดูอันแรกครับหินอัคนีแทรกซ้อนครับเขาบอกว่าหินอัคนีแทรกซ้อนครับเป็นหินที่เกิดจากการเย็นตัวลงภายในเปลือกโลกช้าๆครับนักเรียนเออบริเวณนี้ใช่ไหมเป็นการเย็นตัวลงภายในเปลือกโลกก็คือมันยังไม่ออกมานอกโลกนักเรียนมันเย็นตัวลงภายในเปลือกโลกช้าๆทำให้การเย็นตัวลงช้าๆนั้นนะครับเกิดเป็นผลึกแร่ขนาดใหญ่ครับเนื้อของหินนั้นก็จะเป็นเนื้อหยาบครับเช่นหินแกรนิตหินไดออไรต์นะครับแล้วก็หินแกรบโบนะครับ อีกอันนึงครับหินอัคนีแทรกซ้อนไปแล้วเย็นตัวภายในอย่างช้าๆเนาะอีกอันก็จะเป็นหินที่เกิดขึ้นตรงข้ามเนาะคือเป็นหินอัคนีพุครับหรือบางคนนะครับก็เรียกหินว่าอัคนีภูเขาไฟนะครับเป็นหินที่เป็นหินหนืดเหมือนกันครับหินหนืดก็คือหินภายใต้ ภายใต้เนื้อโลกเนาะที่มันแบบเออเป็นหินหนืดใช่ไหมที่มันมีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับเป็นหินหนืดครับที่เกิดจากลาวานะครับลาวาที่พุ่งขึ้นมานักเรียนครับบนผิวโลกนะครับแล้วเกิดการเย็นตัวอย่างรวดเร็วเลยนะครับทำให้เกิดเป็นผลึกเล็กๆนะครับแล้วก็มีเนื้อละเอียดนะครับเช่นหินบาซอลต์นะครับหินไลออไลท์นะครับหรือหินแอนดีไซต์นั่นเองเนาะเออแต่ละหินเป็นยังไงบ้างอ่ะลองไปดูภาพนะครับอ่ะหินแกรนิตนะครับหรือหินอัคนีแทรกซ้อนเนาะหินไดออไรต์นะครับหรือหินแกรบโบนะครับเป็นหินที่มีลักษณะของเนื้อหยาบนะครับนักเรียนเป็นการเย็นตัวช้าๆภายในเปลือกโลกใช่ไหมครับ ต่อมาหินอัคนีพุครับเป็นหินที่เกิดจากการเย็นตัวอย่างรวดเร็วเลยนะครับของลาวาที่พุ่งขึ้นมาใช่ไหมครับเช่นหินไลออไลท์นะครับแอนดีไซต์หรือหินบาซอลต์นะครับที่นักเรียนจะได้ยินบ่อยๆเนาะหินบาซอลต์นั่นเองนะครับอ่ะหินอัคนีเนาะหินอัคนีพุหินอัคนีแทรกซ้อนครับ ต่อมานะครับมาดูหินอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นหินตะกอนนะครับชื่อก็บอกแล้วตะกอนก็แสดงว่ามันเกิดจากตะกอนใช่ไหมที่เกิดจากการพัดพาผุพังนะครับเกิดจากการผุพังครับของหินต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณผิวโลกนะครับเกิดจากการพัดพาทับถมและมีการอัดตัวกันนะครับของก้อนกรวดหรือเศษหินเศษดินต่างๆนั่นเองนะครับนักเรียนพัดพามาจากภาพเนาะก็คือหินกรวดทรายพัดพามานะครับทำให้เกิดเป็นหินขึ้นมานะครับอัดตัวรวมกันเป็นก้อนเนาะกลายเป็นหินนะครับก็จะมีหินกรวดมนนะครับหินทรายหินดินดานหินเชิร์ตนะครับแล้วก็หินปูนครับ ต่อมาครับเราจะมาดูหินแปรนะครับหินแปรนะครับชื่อก็บอกไปแล้วใช่ไหมครับเกิดจากการแปรสภาพนั่นเองเนาะก็คือเป็นการแปรสภาพจากหินเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นหินเมื่อกี้หินตะกอนใช่ไหมครับอาจจะการแปรสภาพนะครับโดยมีอิทธิพลครับของความร้อนครับและความกดดันภายในโลกเนาะก็คือแรงดันต่างๆนะครับทำให้ผิวของโลกนั้นนะครับมีแรงดันขึ้นแรงดันก็ทำให้เกิดรอยริ้วขนานขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เกิดหินแปรครับหินแปรมีหินอะไรบ้างอ่าเช่นหินแกรนิตนะครับแปรสภาพเป็นหินไนส์นะครับหินดินดานเมื่อกี้เนาะ กลายเป็นหินชนวนนะครับหินทรายครับกลายเป็นหินควอตไซต์นะครับ หินปูนครับกลายเป็นหินอ่อนนะครับเออ พื้นหินอ่อนอะไรเงี้ยนักเรียนที่เราเคยเห็นใช่ไหมโอเคครับอ่าและนี่ก็คือเป็นหิน แปรนั่นเองเนาะ อ่ะและนี่นะครับก็คือเป็นวัฏจักรนะครับของการเกิดหินนะครับนักเรียนดูที่แมกมานะครับแมกมานะครับเกิดการแข็งตัวใช่ไหมครับนักเรียนมีการปะทุขึ้นมาหรือแข็งตัวภายในเปลือกโลกก็กลายเป็นหิน อัคนีแทรกซ้อนเนาะถ้าปะทุตัวออกมาก็คือกลายเป็นหินอัคนีพุใช่ไหมครับกลายเป็นหินอัคนีครับหินอัคนีครับผุกร่อนนะครับผุพังกร่อนเกิดเป็นตะกอนตะกอนเกิดการพัดพาทับถมกันกลายเป็นหินตะกอนใช่ไหมครับหินตะกอนแปรสภาพครับกลายเป็นหินแปรนะครับแล้วก็หลอมเหลวพอหินแปรหลอมเหลวอีกกลายเป็นเออก็ก็กลายเป็นแบบแมกมาต่างๆเนาะก็คือวนกลับไปนะครับกลายเป็นวัฏจักรนะครับหรือตรงหินอัคนีนะครับแปรสภาพก่อนเลยนะครับกลายเป็นหินแปรก็ได้นะครับหรือหินแปรครับผุพังผุกร่อนนะครับก็กลายเป็นตะกอนอีกนะครับวนกลับมาเป็นหิน ตะกอนได้นะครับและเนี่ยครับก็คือเป็นวัฏจักรของการเกิดหินนั่นเองเนาะมันก็จะวนมาเป็นวัฏจักรแบบนี้ครับ อ่ะและนี่นะครับก็คือลักษณะภูมิประเทศเนาะทั้งหมดนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าหินแปรนะครับหินทรายเนาะหินดินดานนะครับหินอัคนีพุครับหินอัคนีแทรกซ้อนนะครับเห็นภูเขาไฟต่างๆเห็นลาวาเนาะเห็นปล่องภูเขาไฟนะครับและนี่นะครับก็คือเป็น เรื่องต่างๆเกี่ยวกับโครงสร้างของโลกนะครับแล้วก็ลักษณะของการเกิดหินนะครับทั้งสามชนิดเลยนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ก็อยากให้นักเรียนเนาะกลับไปทบทวนนะครับความรู้ต่างๆนะครับแล้ววันนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ